สวัสดีครับ พี่น้องไปเพชรพี่น้องครับ มาอยู่ที่ บ้านทุ่งเสลี่ยมนะครับ พี่น้องครับ มาอยู่ที่ ถนนสายบุญนะครับ ถนนสายบุญครับผม ถนนสายบุญนะครับ ใส่บาตรเทโวนะครับ โรหณะนะครับ ใส่บาตรเทโวโรหณะนะครับ ถนนสายบุญครับบ้าน ทุ่งเสลี่ยมนะครับผม ประเพณีครับ ทำบุญใส่บาตรครับเทโวโรหณะครับ นี่อยู่กับวัด ทุ่งเสลี่ยมนะครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับ ทำบุญ ใส่บาตรเทโวโรหณะนะครับ วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ ใส่บาตรเทโวนะครับผม วัดทุ่งเสลี่ยมครับ ใส่บาตรเทโวครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ นำทีมโดยท่านนายกเล็กนะครับ นำทีมโดยท่านนายกเล็กนะครับขบวนครับผมสวัสดีครับผม ขบวนวาเทโวครับ นายกผ่านแล้ว YouTube ก็ทำได้หมดแล้วทั้งคลิปสั้นคลิปยาว Facebook โอเค ไม่เสียเหนื่อยแล้วครับวันนี้ <laughs> ครับผม บรรยากาศนะครับ ใส่บาตรเทโวครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับผม ใส่บาตรเทโววัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ ใส่บาตรเทโวครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับผม ใส่บาตรเทโววัดทุ่งเสลี่ยมครับ บุญมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขคนนะครับ ขอให้มีความสุขสุขุสุขคนนะครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะครับ ใส่บาตรเทโวครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ ใส่บาตรเทโววัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ ใส่บาตรเทโววัดทุ่งเสลี่ยมครับมาเบิ่งเทวดาน้อยนางฟ้าน้อยนะครับ ใส่บาตรเทโวครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับผม ใส่บาตรเทโวครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับอนุโมทนาบุญน้ำกันละกันครับไปมีความสุขสุขุสุขคนนะครับ ผู้ใดผ่านมาชมคลิปนี้เบิ่งคลิปนี้นะครับ ขอให้มีความสุขครับความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มีนะครับ ความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มีนะครับ ใส่บาตรเทโวครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับผมเอาบุญมาฝาก FC พ่อใหญ่สำลีสุขุสุคนนะครับ ถนนสายบุญครับ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านก็ มารอครับ มารอทำบุญใส่บาตรกันนะครับ เนี่ยขบวนแห่ของวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ หลวงพ่อศิลา ขบวนแห่นะครับวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับผมใส่บาตรเทโวครับ บรรยากาศนะครับใส่บาตรเทโวนะครับ วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญนำนะครับผม ใส่บาตรเทโววัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ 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 ใส่บาตรเทโวครับวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องครับสองข้างทางครับ มารอทำบุญกันนะครับ มารอทำบุญกันนะครับ ใส่บาตรเทโวนะครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับผมเอาบุญมาฝาก พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ ขอให้มีความสุขสุขุสุขคนนะครับ ผู้ใดบ้านมาชมคลิปนี้เบิ่งคลิปนี้นะครับ ทำบุญใส่บาตรเทโวนะครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ ทำบุญใส่บาตรเทโววัดทุ่งเสลี่ยมครับ สาธุสาธุอนุโมทนาบุญนำกันแล้วกันนะครับ ใส่บาตรเทโวครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ
แม่ค้าแม่ขาย แม่ค้าแม่ขายเฮงๆรวยๆนะจ๊ะแม่ค้าใจบุญทั้งหลายเนี่ย จะได้ทำบุญกับครูบา
ทำบุญใส่บาตรครับเทโวครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับ ทำบุญใส่บาตรเทโวครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญนำกันละกันนะมาเบิ่งเทวดาน้อยนางฟ้าน้อยครับ ทำบุญ ใส่บาตรครับ ทำบุญใส่บาตรครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ เทวดาน้อยนางฟ้าน้อยนะครับ เทวดาน้อยนางฟ้าน้อยนะครับ ทำบุญใส่บาตรนะครับ วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ ทำบุญใส่บาตรครับ ตักบาตรเทโวครับผม วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ สาธุสาธุอนุโมทนาบุญนำกันแล้วกันนะครับ ขอให้มีความสุข สุขสุขคนนะครับผม ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ครับผม พรุ่งนี้ใช่ไหม ครับผม แล้วอีกวันล่ะ วันหนึ่งเอามากี่โมงครับ อีกวันอาทิตย์เอากี่โมงวันไหนวันเสาร์อาทิตย์ ครับ ครับผม แล้วมาวันอาทิตย์อีกทีเหรอครับ วันอาทิตย์มากี่โมงเช้ามากัน ครับผม ครับ บรรยากาศครับ ทำบุญใส่บาตรครับ เทโวโรหณะครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับผม <coughs> ทำบุญใส่บาตรครับเทโวโรหณะครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ <coughs> ทำบุญใส่บาตรครับผม เทโวโรหณะวัดทุ่งเสลี่ยมครับ ทำบุญใส่บาตรครับผม เทโวโรหณะวัดทุ่งเสลี่ยมครับ ทำบุญใส่บาตรครับเทโวระวัดทุ่งเสลี่ยมครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม